สลิมปิ้งนะ มันไทยกับว่าสลิมปิ้งยังเบาตลอด อย่าเด้ออย่าเด้อมาลังอย่านะสลิมปิ้ง อันทาสิเอาละดิ
อาจจะไปขยับมันหายไปครับขยับมาก่อน
ขอทางกันแป๊บนึงขอทางกันแป๊บนึงขอทางน้ำถึงไกลครับขอทางกันก่อนแล้วกันเป็นแปลงมาจังนะ
เป็นขนาดบั้งไฟหมื่นนะครับเสี่ยบาสเมียแปดนะครับผมขนาดบั้งไฟหมื่นนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
ของครับผู้ใดจดบ้างนี้นะครับจดจดกันล่างเลยกับต้องพัฒนาว่าแล้วเสียบ้านของแท้บวกแม่มาคุณสุดบวกรักแม่ที่สุดในโลก ยี่สิบห้า สี่สิบห้าขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามไปครับ นี่มันยังเป็นน้ำโตบังไฟมือนะบางก้อนนี่มันอ่อนนะ มันมีไปดีแล้วละ เสียบาทของแท้ ลงมาหาพื้นขาวนั่นหนึ่งนะครับของสลิมปิ้งนะ มันไทยกับว่าสลิมปิ้งยังเบาตลอด อย่าเด้ออย่าเด้อมาลังอย่านะสลิมปิ้ง อันทาสิเอาละดิ รอคอทำงานนะครับของเสียบาทของแก บอกแม่บอกคุณสุขถึงแล้วน้ำมันมาเบิ่งเลยอีกพร้อมนะ รักเมียที่สุดในโลก ที่ดีมองดีบ้างเนอะ
อ่ะรุ่นล้อครับบังต่อไปครับจ่าปอมครับแปดสิบแปดสิบห้าครับหมุนรอ
นะผู้ใดพร้อมมามาเลยครับจับสายไฟมาครับ เริ่มเรียนเริ่มมาแล้วบางไงนะของเสียบาทของแท้ เอาหัวเป็นตัวไหลพ้นครับ ไหลกับไหลเบาๆ เบาได้เบาได้ครับของ
เสี่ยบาสนะครับ
เสียบาทของแท้ครับ
เสี่ยบาสของแท้
อาจับของเอาเลยก่อน
ยังครับยัง
มันยากหลายคนในสนิทจริงมาลองลองดูแต่ก็ลองเบาๆ
อ่ะขอทางจ่าปอมครับ แปดสิบแปดสิบห้าครับ
นะจับผมรับแปดสิบแปดสิบห้าขอให้โชคดี จับผมรับหนึ่งสองสามปล่อยครับจับผม
เดี๋ยวครับเพียงครับ